หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากนะแนะนำซะก่อนเลยสวยด้วยนะฮะทำดีมากชื่อเปรมาธิปไตยการเมืองไทยระบอบไฮบริดนะฮะ จากที่คุณอดินันท์ได้เล่ามาแล้วสรุปมาแล้วเนี่ยว่าก็คือเป็นการพูดถึง ระบอบประชาธิปไตยที่เรียกว่าครึ่งใบนะในประวัติศาสตร์การเมืองไทยในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี8 ปีกว่าต่างก็ถือว่าเป็นนายกที่นานนะพอๆกับจอมพลป.พิบูลสงครามเรามีสองนายพลนะที่ เป็นนายกรัฐมนตรีที่นานที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ ทีนี้ ช่วงแรกเนี่ย ทางผู้จัดอยากจะให้สรุปว่าหนังสือเล่มนี้ มองจากประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นอย่างไรบ้างมีอะไรที่ใหม่บ้างต่างๆเนี่ยใช่ไหม ก็ คือดูจากตอนที่เรา มาร่วมกันพวกเราว่าผลักดันนะ เป็นปริญญานิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยใช่ไหมก็ค่อยก่อรูปขึ้นมาต่างในตอนนั้นเนี่ยผมก็ ยังมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่ว่า ผลจะออกมาอย่างไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นแนวมองแบบเชิงสถาบันใช่ไหม แม้ว่าจะใช้ประวัติศาสตร์เชิงสถาบันก็ตามใช่ไหมนั่นครับผมก็ยังไม่แค่แน่ใจว่ามันใหม่ยังไง เพราะว่าศึกษาการเมืองไทยรัฐเชิงสถาบันเราทำมาเยอะต่างๆเนี่ยหลักๆก็คือดูรัฐบาลดูตัวรัฐดูผู้กระทำเนี่ยเป็นหลักที่เป็นภาครัฐที่เป็นส่วนใหญ่ต่างเนี่ยใช่ไหมเราก็ผ่านระบบราชการผ่านกลไกของราชการต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็ คล้ายๆว่ามันจะได้คำตอบที่ใกล้ๆกันต่างๆเนี่ยผมเลยไม่ค่อยตื่นเต้นนะตอนที่ นั่งฟังความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้พอหลังจากที่ออกมาเป็นเล่มแล้วเนี่ยก็มีการปรับปรุงใหม่คุณอนินัยก็ไปเพิ่มเติมแต่แล้วก็สถานการณ์เนี่ย คือผมว่าที่สำคัญคือว่า ผู้เขียน เอาพวกนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเนี่ย มาทำความเข้าใจยุคปัจจุบันเนี่ย แล้วไปปรับเขียนใหม่ต่างเนี่ยทำให้ ภาพในแต่ละบทในแต่ละเรื่องเนี่ยมันต่อกันและเป็นเอกภาพมากขึ้นต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้อ่านสบายไม่ยากเท่าไหร่นะดีขึ้นเยอะเลยต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นครั้งที่สองนะครับว่าถ้าใครตั้งใจจริงๆเนี่ยใช่ไหมอยากจะรู้เรื่องการเมืองไทยว่า มันมีความหวังไหมมันมีปัญหาไหมมันทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่เนี่ยผมคิดว่า นอกจากติดตามข่าวแล้วเนี่ยใช่ไหมมีเวลาเนี่ยนั่งอ่านหนังสือมั่ง ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็น หนึ่งเล่มที่ควรจะต้องอ่านนะคือเล่มคลาสสิกก็จะมีนะเล่มเก่าๆก็มีจำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหม แต่ว่า ในรุ่นหลังๆเนี่ยใช่ไหมผมเท่าที่ผมผ่านตามาเนี่ยจะไม่เห็นนะไม่มีใช่ไหม แปลกนะมัน ของเรามีจอมพลสฤษดิ์กับอาจารย์ทักษ์เฉลิมเจรณะใช่ไหมอันนั้นก็เป็นคลาสสิกไปต่างๆเนี่ยผมคิดว่าของคุณอนินันท์เนี่ยอาจจะขึ้นแต่เทียบตำแหน่งอาจารย์ทักษ์เนี่ยคือใช่ไหมใช่ไหม นะ แต่มาห่างนะจากยุคจอมพลถนอมมาถึงพลเอกเปรมต่างๆนี้ใช่ไหมจริงๆมันมีคนทำถนอมนะอาจารย์ธำรงศักดิ์เนี่ยใช่ไหมก็ยังไม่ออกมาแต่อารวาสทักทีนะว่าทำไมถึงเงียบๆไปใช่ไหม แต่อาจจะเป็นเพราะว่าจุดจบของระบบถนอมเนี่ยคือเพิ่งจะไปเจอ14 ตุลา เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นบทเรียนตอนนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียนด้านลบหมดเลยต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปศึกษา มันก็เลยเกิดไอ้พวกนี้ว่าจุดอ่อนอันนั้นลงไปนะทีนี้กลับมาดู แล้วช่วงของคุณเปรมเนี่ยใช่ไหม พอดูจากในนี้แล้วเนี่ย เราก็แปลกใจว่ากลับไปอ่านอีกทีนะรู้สึกว่า โหยดีกว่าที่เราคิดไปเยอะเลย ดีกว่าอ่านจากหนังสือพิมพ์อ่านจากรายงานข่าวอ่านจากประวัติชีวิตต่างๆของตัวละครเหล่านี้แต่พลเอกเปรมเป็นเสียงพลเอกชวลิตต่างๆนี่ใช่ไหมใครต่างๆเนี่ยที่โลดแล่นอยู่ในช่วงนั้นขนาดนี้ก็จะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งสูงมีความพวกนี้ฟาดฟันกันเยอะมากต่างแล้วก็จบลงด้วยการที่ว่า คุณเปรมก็อยู่ไม่ได้คืออยู่อยากจะอยู่แต่ว่าก็คงลำบากนะซึ่งท่านก็เลยบอกพอแล้ว พอแล้วก็เลยเข้าสู่ยุคคุณชาติชายที่มีเลือกตั้งต่างๆนั่นก็เป็นอีกบทหนึ่งเลยนะซึ่งก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งต่างเนี่ย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ายุค ที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ย พอกลับมาดูในบริบทประวัติศาสตร์การเมืองตั้งแต่75มาแล้วเนี่ย คิดว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่มีผลสะเทือน ทั้งด้านบวกด้านลบด้านกึ่งกึ่งกลางๆต่างๆนี่ซึ่งมันยังติดฟันธงไม่ได้หรือว่าเป็นอะไรแน่ต่างๆนี่เนี่ยอยู่เยอะทีเดียวต่างๆเนี่ยนะครับ ช่วงรัฐบาลเปรมเนี่ยใช่ไหม ภาครัฐเนี่ยใช่ไหมตั้งแต่ระบบราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ทำงานเยอะมากต่างคือเป็น active agency อะไรต่างๆเนี่ยที่แล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงด้วยคือไม่ใช่แค่รักษาเสถียรภาพหรือสร้างความมั่นคงให้รัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่า ก็ขยับไปสู่นโยบายที่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยใช่ไหมมีการ อะไรขยายใช่ไหม การค้าการลงทุนนะไปทั่วเลยแต่ญี่ปุ่นมาถึงอเมริกาต่างๆเนี่ยคืออ่านจริงๆแล้วก็ยังทึ่งนะ แสดงว่า รัฐบาลในช่วงนั้นเนี่ยใช่ไหม มีการเคลื่อนเพื่อว่าไปข้างหน้าต่างๆเนี่ยซึ่งแน่นอนการเคลื่อนไปขนาดนั้นได้มันต้องมี vision ใช่ไหม ญาณทัศนะอันหนึ่งที่มันต้องมองเห็นผมไม่ค่อยชอบวิสัยทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม ผมรู้มันไม่รู้แปลว่าอะไรต่างๆเนี่ย ศัพท์โบราณคือญาณทัศนะ <laughs> คือ vision นะคือมันต้องตระหนักถึงใช่ไหม ภูมิความรู้อะไรต่างๆเนี่ยที่จะไปสู่ข้างหน้าต่างๆเนี่ยพอกลับไปดูจริงๆนะแสดงในยุคคุณเปรมเนี่ยมี เนี่ย ไอความตระหนักคิดเข้าใจถึงปัญหาที่เป็นมาต่างเนี่ยมาว่าสั้นหรือยาวต่างขนาดไหนก็ตามเนี่ยแล้วจะต้องคลี่คลายต้องแก้ไขเพื่อที่จะไปสู่จุดหมายอะไรสักอย่างเนี่ยก็มีจุดหมายที่แน่นอนนะทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางสังคมทางวัฒนธรรม พอรวมๆแล้วเนี่ยภาพมันก็ค่อนข้างจะ ต้องถือว่าเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลง ทางโครงสร้าง ก็เยอะแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งแต่ว่าเสร็จแล้วมัน ขยายมิติโครงสร้างลงไปครอบงำ หรือไปบงการเนี่ย domination ผมใช้คำว่าบงการด้วยกันใช่ไหมเหนือภาครัฐและสังคม เยอะมากเลยต่างๆเนี่ย จนกระทั่งกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าการเติบโตซึ่งเราเห็นในยุคนั้นต่อมาเนี่ยคือกลุ่มประชาสังคมก็ดีกลุ่ม NGO ก็ดีกลุ่มไปจนถึงกลุ่มสิทธิกลุ่มและที่ขาดไม่ได้คือพรรคการเมือง ทั้งหมดเนี่ยพวกเราว่าอยู่ระหว่างการรอเวลาคือพวกเราว่าสะสมบทเรียนแล้วก็รับดาบอยู่ในช่วงคุณเปรมเนี่ยใช่ไหม เพื่อที่จะเติบโตออกไปนะหลังยุคนั้น ออกมาต่างเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ผมเลยคิดว่าการมาวิเคราะห์เนี่ยอย่างพวกเราเป็นกระบวนการทั้งหมดต่างๆเนี่ยใช่ไหมที่คุณหมอทำต่างๆเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เอาทัศนะปัจจุบันต่างๆเนี่ยทั้งผลต่างๆที่ได้รับทั้งตรงทางอ้อมต่างๆเนี่ย เพราะมีอะไรที่มันคล้ายกันใช่ไหมตั้งแต่ทหารก็ยังยึดอยู่อะไรต่างๆเนี่ยระบบราชการเขาก็จะปรับตัวขึ้นมาต่างๆนี่ใช่ไหมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ในระนาบเดียวกันที่รัฐบาลเปรมทำมาต่างๆเนี่ยแต่ผลเนี่ยตอนเนี้ยเราพอเทียบแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะมากต่างเนี่ยแล้วคนจะไม่ค่อยรู้สึกว่า อะไรเรา มีอนาคตอะตอนเนี้ยที่สำคัญคือว่า vision ของความก้าวหน้าเนี่ยตอนเนี้ยมันหายไปหมดเลยมันไม่เห็นเลยอ่ะ อันเนี้ยก็แปลกมากเพราะงั้นต้องไปดูว่ายุคเปรมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำได้ต่างๆเนี่ยใช่ไหม ครับครับทีนี้คือผมคิดอย่างนี้ว่าการดูว่าระบบการปกครองเป็นอะไรประชาธิปไตยหรือไม่เป็นต่างๆนี่ใช่ไหม ดูจากภาครัฐอย่างเดียวต่างๆเนี่ยใช่ไหม รู้จากสถาบันที่เป็นองค์ประกอบของระบอบประชาธิปไตยเช่นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการการแบ่งอำนาจการปกครองต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นทฤษฎีที่รัฐศาสตร์เขาเรียนกันต่างๆเนี่ยทั่วโลกต่างๆเนี่ย ก็ใช้ได้อันนั้นจริงก็ใช้กันเป็นมาตรฐานต่างๆเนี่ย ทีนี้ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่าเราจะ ปรับวิธีมองเนี่ยใช่ไหม แทนที่จะมองจากสถาบันแบบทฤษฎีเปิดการตำราเนี่ยพวกไงว่าตายตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มาเถียงกันว่าเป็นไม่เป็นเอาเป็นครึ่งใบแล้วกันค่อนใบอย่างเงี้ยใช่ไหม มาสู่การ อะไรขยายไอ้อะไรนิยามความหมายการปฏิบัติของประชาธิปไตยเนี่ย จากภาครัฐ เนี่ยไปสู่ภาคประชาสังคมหรือสังคมเนี่ยมากขึ้นเนี่ยมันจะช่วยทำความเข้าใจดีขึ้นไหมต่างๆเนี่ยในส่วนของผมนะผมรู้สึกว่าน่าจะดีขึ้น คือ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าในรอบ200ปีกว่าเนี่ย ที่ระบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นแล้วก็ขยายตัวไปทั่วโลกต่างๆนี่ใช่ไหม เราก็ยอมรับว่ายุโรปอเมริกาคือโลกตะวันตกเนี่ยประสบความสำเร็จใช่ไหมแล้วก็ สร้างมาตรฐานสร้างอะไรต่างๆนี้เต็มที่ต่างๆเนี่ย ส่วนที่อื่นเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยใช่ไหมคือ the rest of the world ใช่ไหม the West มันได้แล้วแต่ the rest สอบตกหมดเลยฮะ น้อยมากอย่างที่จะสอบผ่านต่างๆใช่ไหมคือก็ผ่านก็ผ่านแบบข้อยกเว้นอย่างสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้จะรับได้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็เลยผมเลยคิดว่าเพื่อทำให้ อะไรการศึกษาการพูดคุยเรื่องพวกนี้มันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะผมคิดว่าน่าจะปรับจุดยืนในการมองพวกนี้จริงๆว่า ไม่คือ เราก็ยังยอมรับไปไอ้ทฤษฎีคลาสสิกอะใช่ไหมว่าประชาธิปไตยมันต้องมีแบบนั้นมีการแบ่งอำนาจมีอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม แต่ว่าใน อะไร ภาพจริงของมันเนี่ยภาพที่เคลื่อนไหวเนี่ยใช่ไหมผมคิดว่าต้องหันไปดูภาคสังคมให้มากขึ้นต่างๆเนี่ย ทีนี้ในอดีตเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยนะนี่ใช้ประสบการณ์ประวัติศาสตร์มาเลยอธิบายได้เลยว่าที่เราอธิบายไอ้ประวัติศาสตร์การเมืองเนี่ยจากภาคสังคมเนี่ยว่าเขาเนี่ยได้แสดงบทบาทไหมนะซึ่งมันมีเท่านั้นแต่ว่า มันไม่มีหลักฐาน ชัดๆง่ายๆเลยการนี่คือว่าแทบทุกสังคมเลยนะใช่ไหมโดยเฉพาะสังคมที่ การเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะทางการศึกษาทางการ อะไรถ่ายทอดข้อมูลต่างๆเนี่ย มันมีข้อจำกัดใช่ไหม ก็ยิ่งหาข้อมูลพวกนั้นได้ยาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าไปเรียนอะไรเนี่ยไปทำเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองไทยหรือรัฐศาสตร์ไทยต่างๆที่เมืองนอกเนี่ย มันก็ต้องอ่านไอ้ทฤษฎีอยู่ไม่กี่เล่มแล้วก็ข้อมูลก็อ่านไม่กี่อย่างเนี่ยก็ไปหาดูมีพรรคการเมืองไหมมีนั่นอยู่เกี่ยวมันมีรัฐธรรมนูญไหมเนี่ยต้องหาแน่ๆนี่ใช่ไหมมันก็เลยจบลงว่าไม่ ประสบความสำเร็จล้มเหลวเพราะรัฐธรรมนูญเองยังรักษาไม่ได้นะก็ต้องเปลี่ยนเลยทุก3 ปี 5 ปีต่างๆเนี่ย อันนี้ผมคิดว่ามันใช้มาจนกระทั่งเราเนี่ย มันคุ้นเคยไปแล้ว ยอมรับต่างๆเนี่ย ทีนี้มันก็เลยทำให้ เวลาเราจะคิดภาพ ปัจจุบันที่มันก้าวหน้าต่อไปจากเนี้ย มันไม่มีนะเป็นทางตันนะจริงผมว่าถ้าใครจะคิดปฏิรูปการเมืองไทยเนี่ย แล้วคิดอย่างอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันอันที่หนึ่งก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องไปทำกฎหมายการเมืองแล้วก็ต้องไปทำอะไรต่างอีก108,900เนี่ยซึ่ง เขียนได้ดียังไงต่างเนี่ยไหมถ้าเกิดมันมีคนอยากจะฉีกใช่ไหมแล้วมีกำลังที่ฉีกได้ต่างเนี่ยใช่ไหมมันก็จะจบแบบนั้นอีกต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันไปไม่รอดใช่ไหม ก็เลยคิดว่า ถ้าเรามองกลับไปใหม่เนี่ยโดยดูภาคสังคมเนี่ยใช่ไหมผมคิดว่าความเป็นพันทางของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มิติทางสังคมเนี่ยมันก็มีไม่น้อยไม่กันต่างแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า คือผมอยากจะมองด้วย concept แบบนี้ว่าเวลามองการเมืองเนี่ยมองในแง่ของปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับสังคม state กับ society เนี่ยมันต้องมี interaction มีการ engage disengage กันต่างๆเนี่ย เข้าร่วมกันต่อต้านกันต่อสู้กันขัดแย้งกันหักล้างกันต่างๆเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ไปด้วยกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของรัฐสยามที่เป็นรัฐ อะไรประชาชาติแบบใหม่แล้วมีรูปแบบการปกครองเป็นสมบูรณาสิทธิราช absolute monarchy ต่างๆเนี่ยใช่ไหมเราค่อยเปลี่ยนมาเป็น constitutional monarchy ก็คือมีประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์ เนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญต่างๆนั้นก็ตาม มันก็เป็น ปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับสังคมใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าข้อมูลทางสังคมมันจะเอาอะไร เราจะดูจากตรงไหนดูอย่างไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่มีธรรมมาในต่างๆเนี่ย มันก็เลยหายาก แต่ ผมกลับมาดูหนังสือเล่มนี้จริงๆเปรมาธิปไตยเนี่ย แต่ผมก็บอกคุณอดินันท์บอกว่าถ้าให้ผม วิเคราะห์ทางด้านสังคมเนี่ย อันแรกเลยก็คือผมต้องบอกว่าหนังสือเนี่ยไม่ได้พูดถึงมิติสังคมอย่างชัดๆซึ่งไม่ใช่ความผิดซึ่งไม่ใช่เพราะว่าทฤษฎีหรือโจทย์ที่เขาตั้งมาเนี่ยก็คือเขาจะดูสถาบันการตั้ง รัฐบาลเปรมในแง่ของระบบราชการระบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำยังไงต่างๆเนี่ยการเขาเรียกบริหารการเมืองแบบนั้นต่างๆเนี่ยก็ทำไปตามนั้นก็จบไป แต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยเพราะว่าการเมืองปัจจุบันเนี่ยเป็นการเมืองภาคสังคมเยอะมากต่างเนี่ยแล้วจริงๆก็คือว่า ถ้าไม่มีภาคสังคมเนี่ยไม่มีแฟลชม็อบของนักศึกษาเนี่ย การเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเนี่ยเกือบจะ ไม่มีทางทำได้เลยในปัจจุบันนี้นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยผมคิดว่าเราต้องกลับไปดูในสมัยคุณเปรมก็ตามหรือสมัยก่อนนั้นก็ตามเนี่ยมันก็มีภาคสังคมมันมีการเคลื่อนไหว มีปฏิสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วแต่ละช่วงเนี่ย มันก็ทำให้รัฐเนี่ยพัฒนาออกไปในแบบไหน ทำไมรัฐถึงกลายเป็นรัฐพันลึกแบบปัจจุบันเนี่ย deep state เกิดมาได้ยังไงต่างเนี่ยผมคิดว่าอะไรคุณูปการของการเคลื่อนไหวของภาคสังคมเนี่ย ทั้งในแง่กลุ่มประชาชนกลุ่ม NGO กลุ่มสิทธิกลุ่มสตรีกลุ่มหลากเพศกลุ่มไปจนถึงชาวไร่ชาวนาต่างเนี่ยล้วนจะมีผลในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นด้วย แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีการเก็บข้อมูลไม่มีวิธีการศึกษาไม่มี concept จะไปจับกับมันจะไปจับยังไง ใช่ไหมอันเนี้ยก็เลยทำให้เราไม่เห็นภาพว่า ไปไอ้อะไร มิติทางสังคมเนี่ย มันมีส่วนในการสร้างรัฐไทยขึ้นมาได้อย่างไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็คิดเร็วๆเนี่ยใช่ไหมว่าตอบโจทย์สำหรับวันนี้ท่านเนี่ยว่าก็ลองนำเสนอในการ คุยกันวันนี้ว่า ผมก็เปิดดูหนังสือใช่ไหมมันก็มีคนที่เขียนเรื่องนี้ต่างๆแล้วเขาก็เสนอโมเดลในการมอง ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับ สังคมเนี่ย เขาเสนอมา4รูป4โมเดลต่างๆนี้ใช่ไหมผมลองเสนอดูก็ได้ โมเดลที่1เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง โดย ส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเลย total transformation นะก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐสามารถเข้ามาเปลี่ยนสังคมหมดเลยอย่างนี้ ตัวอย่างคลาสสิกสุดก็คือปฏิวัติรัสเซีย ที่พรรคคอมมิวนิสต์พรรคโบลเชวิกนำปฏิวัติจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนสมัยเหมาเจ๋อตงเนี่ย แล้วก็อาจจะรวมเวียดนามเข้าไปด้วยก็ได้ต่างๆนี่เนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่พูดง่ายๆว่าถ้าอยากจะรู้ว่าเขารัฐเข้ามาเปลี่ยนสังคมจริงๆยังไงเนี่ย ก็ดูจากประวัติศาสตร์ช่วงนี้จริงจะกลับไปก็นู่นน่ะรัสเซียก็ฝรั่งเศสปฏิวัติฝรั่งเศส1789นะฮะ ปฏิวัติอเมริกาก็อาจ จะเข้าข่ายนี้เหมือนกันแต่ว่ามัน ยังไม่มีไอ้รัฐก่อนนั้น แล้วเพราะฉะนั้นก็ พอเข้าใจได้เลยว่า แบบโมเดลที่หนึ่งเนี่ยเกือบใช้ไม่ได้เลยเนี่ยรัฐไทย ใช่ไหมไม่เคยเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่โดยฝีมือของรัฐขนาดนั้นต่างๆนั้นใช่ไหม โมเดลที่สอง รัฐเนี่ยเข้ามา incorporate ผมแปลว่าควบรวม พลังอำนาจทางสังคมบางส่วน นะไม่เอาหมดใช่ไหมแต่เข้ามานะก็ยังเป็นตัว active มากกว่าต่างเนี่ย แล้วก็ใช้ประโยชน์จากนโยบายจาก ไอ้เนี่ยความสามารถความเหนือกว่าทรัพยากรที่รัฐมีในตอนนั้นต่างๆเนี่ย ตัวอย่างที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ชัดๆรูปธรรมเนี่ยผมคิดถึงอะไรเลยผมคิดถึงการปฏิรูปสยามสมัยรัชกาลที่5
อืม
ใช่ไหมคือเราก็เรียนมาเหมือนกันทุกคนก็บอกว่าอ๋อที่รัฐไทยเนี่ยสามารถเป็นเอกราชได้ตอนนั้นก็เพราะว่าไปรวมอำนาจจากพวกเมืองเชียงใหม่ใช่ไหมอีสานลงมาถึงปัตตานีต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสก็เข้ามาไม่ได้ก็ต้องติดอยู่ตรงพรมแดนต่างๆนะแล้วกรุงเทพก็มีอำนาจต่อรองต่างๆนี่อะไรต่างๆนั้นใช่ไหม แต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในแง่ปฏิสัมพันธ์ที่แบบว่าต่างฝ่ายต่างสร้างนั่นขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเราจะได้โจทย์อันเนี้ยซึ่งไปค้นคว้าต่อไปใหม่ได้ว่า ทำไมรัฐสยามตั้งแต่รัชกาลที่5มาเนี่ยถึงกลายเป็นรัฐ mono ค่อยๆเป็น mono ethnic state ใช่ไหม mono power รวบรวมอำนาจส่วนกลางก็แล้วก็ภาษาก็เป็นส่วนกลางวัฒนธรรมเป็นส่วนกลางใช่ไหมปฏิสมัยโจพันปอนเนี่ยใช่ไหม ชนชาติเชื้อชาติก็เป็นส่วนกลางคือชาติไทยอย่างเนี้ยแล้วพวกเราคนส่วนน้อยต่างๆเนี่ยถูกอับออกไปหมดต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเฉพาะเรื่องการคิดของรัฐบาลอย่างเดียวแต่ผมคิดว่าปฏิสัมพันธ์จากภาคสังคมที่ถูกอะไรอะ จะเรียกว่าถูกริดรอนถูกกีดกันทรัพยากรเพราะพอทันทีที่รัฐเนี่ยสถาปนาขึ้นมาปั๊บตั้งรัฐชาติขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่รัฐทำก็คือไปขีดเส้น ตั้งแต่เส้นขอบเขตประเทศแม่น้ำโขงใช่ไหมลงมาถึงแม่น้ำโกลกต่างๆนี่นะฝั่งนู้นเป็นของมาเลฝั่งนี้เป็นของไทยใช่ไหม ลงมาถึงหัวเมืองลงมาถึงไอ้เนี่ยในแต่ละพื้นที่ต่างๆตั้งเขตจังหวัดตั้งต่างๆเนี่ยมันตามมาด้วยเส้นแบ่งของการใช้ทรัพยากร เก็บภาษีจะเก็บอะไร เก็บตรงไหนเก็บเท่าไหร่ต่างๆนี่ใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มริดรอนมันเริ่มจำกัดบทบาทของประชาชนของราษฎรและการใช้ชีวิตของเขาต่างๆเนี่ยที่จะไปสร้างทรัพยากรหรือสร้างส่วนเกินที่จะเอามาใช้ในการพัฒนาต่อไปต่างๆเนี่ย มันถูกค่อยๆรวมศูนย์ขึ้นไปอยู่ที่กรุงเทพหมดเลยต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของรัฐไทยที่เป็นรัฐชาตินิยมเชื้อชาตินิยมต่างๆเนี่ย มันก็มาพร้อมกับการที่ชุมชนและ ประชาสังคมตอนนั้นไม่มีประชาสังคมแต่ว่ามันมีคนที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ย เริ่มหมดพูดง่ายๆว่าศักยภาพหมดไอ้ความเป็นตัวตัวเองแล้วก็หมดการคิดค้นต่างๆเนี่ยใช่ไหม อันหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ยุโรปที่ผมถ้าเราความไปดูเนี่ยเราจะทึ่งมากนี่ก็คือว่าตั้งแต่ยุคกลางมาถึงยุคสมัยใหม่ของเขาเนี่ยจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยใช่ไหม อิตาลีได้ใครไปเดินเนี่ยฮะไอ้เมืองเก่าๆในฝรั่งเศสในยุโรปในที่ต่างๆเนี่ย เมืองเล็กๆแค่นั้นเลย ใครไปก็ชอบเดินใช่ไหมเพราะมันในนั้นมันมีชีวิตชีวามันมีช่างมันมีการทำงานมันมีที่อยู่มันมีวัฒนธรรมอิตาลีเมื่อวานเนี่ยเขาห้ามออกไปไหนใช่ไหมเปิดหน้าต่างมาร้องเพลงโอเปร่ากัน ใช่ไหม หมู่บ้านไทยทำได้ไหม ใช่ไหมมันไม่มี เพราะว่าของยุโรปใช่ไหม ไอ้เมืองเนี่ยคือศูนย์กลางเมืองเนี่ยคือฐานอำนาจของเขาทั้งการผลิตเทคโนโลยี การสร้างวัฒนธรรมการสร้างไอ้ภูมิปัญญาต่างๆมันมาจากเมือง แล้วมันถึงเข้าไปสู่ที่อื่นต่างๆนะ ของเรามันมีอยู่ที่จุดเดียวเนี่ยคือวังกับวัดต่างๆเนี่ย แล้วมันไม่ไปไหนเพราะว่ามันพวกนี้ว่ามันแคบเกินไป คนผลิตอ่ะใช่ไหมแล้วคุณต้องเอาคนเข้ามาอยู่ในวังอย่างเดียวอย่างคิดได้เนี่ยเข้ามาเนี่ยคิดไม่ออกแล้ว เพราะมันถูก standardize เนี่ยถูกทำให้แช่แข็ง และนี่ก็คือระบบราชการไทยตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ก็ยังเป็นระบบเดียวกันหมดเลยตามเนี้ยเพราะฉะนั้นที่ คุณอนันต์บอกว่าระบบ ราชการแบบเปรมก็คือระบบศักดินาราชูปถัมภ์ต่างๆเนี่ยใช่ไหม มันก็ใช้เรียกได้ตลอดทุกรัฐบาล ที่ยังต้องอาศัยราชการอยู่เป็นหลักเนี่ยแล้วก็ราชการก็เป็นใหญ่แล้วก็ต้องควบคุมทุกอย่างต่างเนี่ยก็ต้องเป็นศักดินาราชูปถัมภ์มาตลอดต่างๆเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ก็อยู่มาตลอดต่างๆเนี่ยแต่ว่าส่วนที่จะเปลี่ยนเนี่ยคือส่วนประชาสังคม และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมคิดว่าน่าเสียดายคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบลดระดับ ความเจริญข้างนอกไปมากเท่าไหร่ ความพูดง่ายว่าสามารถภายในชุมชนทั้งตัวคนทั้งหมู่บ้านชุมชนต่างเนี่ยทั้งวัฒนธรรมชาวบ้านต่างเนี่ยก็ค่อยหายไปทีละนิดหายไปนิด จนกระทั่งจนบัดนี้เนี่ยมันเหลือแต่เฉพาะที่กรมศิลป์ไปรื้อฟื้นมันขึ้นมาแล้วก็เป็นอะไรเป็นแบรนด์แค่นั้นเองเป็นสินค้าที่แพ็กเกจสำหรับขายเป็นกล่องๆแต่มันไม่มีชีวิตไม่มีความเป็นจริงของมันอยู่ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า มัน มันหนักหน่วงกว่าการมีประชาธิปไตยครึ่งใบนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าที่รัฐทำอะไรเข้ามาก็ครึ่งใบเท่านั้นเพราะว่า ฐานเนี่ยคือพลเมืองของรัฐนั้นไม่มีพละกำลังอะไรเลยนอกจาก รับฟังแล้วก็ทำตามที่รัฐส่วนกลางบอกให้ทำ อันนี้ก็คือปัญหาที่ผมคิดว่า the state society interaction ของเราเนี่ยใช่ไหมมันเป็นด้านเดียวเป็นด้านเดียวแบบน่ากลัวมาก เพราะว่า รัฐเองก็จะไม่เข้มแข็งต่อไปทุกวันนี้ที่อยู่ได้ด้วยการ borrow technology คือยืมเทคโนโลยีจากข้างนอกมาเท่านั้นเองซื้อเรือรบให้มากขึ้นซื้อรถถังให้มากขึ้น แล้วก็ซื้อเครื่องมาจับไอ้ fake news ต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำดิจิทัลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็คุมสื่อ ประเทศไหนในโลกบ้างที่สื่อ วิทยุโทรทัศน์อยู่ในมือทหาร กว่า 50% ผมว่าแอฟริกาก็ยังไม่ทำขนาดนี้อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิทยุสถานีวิทยุเทคโนโลยีวิทยุเมืองไทยเนี่ยล้าสมัยที่สุดเลย วิทยุเป็นเทคโนโลยีที่ถูกที่สุดให้ความรู้ดีสุดเลยต่างๆเนี่ยอเมริกาก็ยังใช้วิทยุยังใช้เยอะมากเนี่ยให้ความรู้ให้การต่างๆเนี่ยใช่ไหม แต่ของไทยไม่ให้ความรู้อะไรเลยใช่ไหม นอกจากเป็นส่วยเป็นเก็บใช่ไหมที่เป็นรายได้นอกงบประมาณ อะไรก็ทำอะไรไม่ได้ได้ อันนี้ก็คือ ผลพวงของ สังคมที่พวกนี้ไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นกับรัฐถูกกดดันถูกกีดกันแล้วก็ถูกกดทับต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นภาคสังคมเนี่ยมันจะมีบทบาทคือต้องระเบิด ใช่ไหมระเบิดไปเป็นช่วงๆระเบิดต่างๆนี่ใช่ไหม แต่ว่าระเบิดแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันคงทนเพราะคนที่รับช่วงการต่อไปมันก็รับมันต้องมีนี้ ใช่ไหมแต่พฤษภา35ก็จบแบบนี้ต่างๆใช่ไหมอันนี้ก็คือผมคิดว่า ในด้านบวกของรัฐบาลยุคคุณเปรมสร้างระบบราชการแต่ที่เข้มแข็งขึ้นมาสร้างราชูปถัมภ์ที่เข้มแข็งขึ้นมาได้มีประสิทธิภาพระดับหนึ่งเพราะว่าสามารถดึงหัวสมองมันสมองเทคโนแครตนักวิชาการทุกสถาบันเลยก็ได้เนี่ยเข้าไปร่วมมือ เกือบหมดเลยต่างๆเนี่ยใช่ไหม มันไม่มียุคไหนเลยผมว่าที่เพิ่งว่าปัญญาชนเมืองไทยจะร่วมมือให้ความร่วมมือกับรัฐบาลมากเท่ากับยุคคุณเปรมต่างๆนั้นโฆษกรัฐบาลก็ยังเป็นอาจารย์จากธรรมศาสตร์รัฐศาสตร์เราเลยต่างๆนี้ใช่ไหม ใช่ไหม นายสุก็ลาออกกันหมดต่างๆนี่ใช่ไหมก็ยังกลับตัวทันต่างๆนี่ใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ามันก็เริ่ม เห็นว่า มันเป็นทางตันเป็น limit เป็นข้อจำกัดของรัฐราชูปถัมภ์ต่างๆนั้นซึ่ง ในที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การพัฒนาเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ยั่งยืนใช่ไหม คือถ้าจะตอบสั้นๆในตอนนี้ก็คือว่าระบบพันทางที่เราได้รับมาเนี่ยก็คือระบบที่การเมืองไม่ยั่งยืน ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะไม่มีเสถียรภาพนะฮะ จะถูกบั่นทอนหรือบั่นทำลายในทางกฎหมายในทางกติกาในทางกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาเองด้วยก็ตามเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยจนกระทั่งขั้นสุดท้ายก็คือด้วยกำลังอาวุธ จบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามีระบอบที่ทำลายตัวมันเองเนี่ยกลไกในทำลายตัวเองเนี่ยเยอะมากเพราะทันทีที่รัฐมันขยายบทบาทนั้นใช่ไหม สิ่งที่รัฐทำเนี่ยคือผลประโยชน์ นะฮะ นโยบายนี่คือนโยบายผลประโยชน์นะฮะ ปัญหาคือผลประโยชน์นี่ผลประโยชน์ของใคร นะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นรัฐที่เพิ่งว่ามาด้วยการยึดอำนาจด้วยการที่เพิ่งว่าเปิดไม่เลือกตั้งอย่างชอบธรรมต่างๆนี่ก็คือ มีกลุ่มที่เขาต้องการให้คุณขึ้นมาเฉพาะกลุ่ม แน่นอนว่าเมื่อได้อำนาจแล้วนโยบายนั้นก็ต้องทำให้ผลประโยชน์นั้นไปตอบสนองกับคนที่ผลักดันเขาขึ้นมาเป็นรัฐบาล มันก็จะไม่กระจายไปสู่คนจำนวนมากและโดยเฉพาะนโยบายที่ทำให้คนจำนวนมากคิดได้เป็นอิสระได้แล้วมีศักยภาพได้ต่างๆเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อรัฐบาลที่มาด้วยความไม่ชอบธรรมทั้งนั้นเลยต่างๆเนี่ย จริงๆอันเนี้ยผมคิดว่าถ้าให้เครดิตนะ อ่านจากในสัมภาษณ์หลายตอนเนี่ยรู้สึกว่าคุณเปรมเองก็ตระหนักยอมรับความไม่ชอบธรรมของรัฐบาล ของท่านเองต่างๆเนี่ย คือแทนที่จะดื้อรั้นบอกว่า อ้าวก็พรรคการเมืองก็อยู่แล้วพรรคการเมืองยกมือผมอะใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยใช่ไหม ตอนหลังรัฐประหาร90 8 พย 90นะใช่ไหมเนี่ย คณะทหารบกเนี่ยก็ยังพูดง่ายว่าหน้าไม่หนานี่นะก็เลยให้พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นนายกคุณโคงเป็นนายกใช่ไหม แล้วก็เลือกตั้งในปี 91พอเลือกตั้งเสร็จพรรคประชาธิปัตย์ก็ชนะอีกคุณโคงก็เป็นนายกอีกนะแต่เดือนเมษา6 เมษาใช่ไหม เนี่ยผินชุนวันก็ไปจี้ นายกบอกว่าพอแล้วทำไม่ได้เรื่องช้าไม่ได้เรื่องนะทหารเข้ามายึดต่างเนี่ย แล้วก็เอาจอมพลป.ขึ้นมา วันเปิดประชุมว่าตอนนี้ยังมีสภาอยู่ใช่ไหม ก็ให้คนควงลาออกรัฐสภาเขาเลือกใหม่ก็แน่นอนเสียงเข้ามาก็ต้องยกให้จอมพลป.เป็น ก็มีสมาชิกรัฐสภาก็อภิปรายบอกว่าเนี่ยท่านไม่สง่างามเลยนะเพราะว่าเข้ามาโดยไม่ชอบธรรม จอมพลป.เนี่ยอึ้งไหมนะพูดไม่ออก ก็ตอบ แบบ ต้องตอบอะเพราะว่ามันเป็นกระทู้ถามของสภาใช่ไหม จอมพลป.ก็ตอบว่า ข้าพเจ้าเนี่ยก็มาด้วยเสียงข้างมากของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญทุกประการเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านกล่าวว่าไม่ชอบธรรมเนี่ยก็ ไม่ถูกเพราะมันก็มาถูกต้องแล้วนะเนี่ยแต่ผมคิดว่าจอมพลป.รู้แต่ต้องตอบแบบนั้นต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าคุณเปรมก็รู้ ก็ถึงไม่ดื้อดันนะก็นั่นใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าไม่มีใครคิดว่าไม่ชอบธรรมอะตอนเนี้ย คือได้อำนาจหรือได้ตำแหน่งได้นายกได้รัฐบาลด้วยอะไรก็ตามใช่ไหมเนี่ยเขียนกฎหมายเองเขียนรัฐธรรมนูญเองเขียนกฎเลือกตั้งเอง เปลี่ยนคะแนนเลือกตั้งเองต่างๆเนี่ยก็ยังบอกว่าก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่ใช่หรือ อันนี้ถึงต้องเกิดแฟลชม็อบเนี่ยเพราะว่าขนาดนักศึกษาเนี่ยนักเรียน ชั้นมัธยม6เนี่ยเขายังรู้เลยว่าไม่ชอบธรรม ฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมยังคิดว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยใช่ไหมพรรคประชาสังคมเนี่ย ก็ยังมีความชอบธรรมมีเหตุผลคือยังรู้ว่าเหตุผลคืออะไร คือสามัญสำนึกเนี่ยมันคือเรื่องเหตุผลนะจริงแต่เรื่องสามัญสำนึกมันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องแบบคิดเอาเองนะ คือมันจะเป็นสำนึกที่คนสามัญก็คือคนจำนวนมากเห็นพ้องต้องกันเนี่ย เห็นพ้องต้องกันเนี่ยแต่มันต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่คุณบอกว่าโลกมันแบนอย่างนี้พูดยังไงก็ไม่สำนึกแล้วเพราะคนมันไม่รับอ่ะมันไม่ได้ แต่ถ้าพูดไปปั๊บเนี่ยคนบอกว่าถูกหรือไม่ต้องบอกพยักหน้าก็รู้แล้วเนี่ยอย่างนี้คือสามัญสำนึกตอนนี้ผมคิดว่าฝ่ายการเมืองภาครัฐเนี่ย ผมจะเสียคะแนนตรงนี้ไปคือไม่มีสามัญสำนึกแม้แต่กระผีกลิ้นเลยต่างเนี่ย คือมันอยู่ได้อย่างไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ